สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ครับผมตอนนี้สถานะเพิ่นกระท้องกับ
เบิ้มพันล้านแยกเพศ
เบิ่มพันล้านแยกเพศนะครับพี่น้องแต่ว่าครับช่วงนี้ก็มีแต่เบิ่มพันล้านแหละครับที่เขาเฮ็ดแยกเพศ
ดอกเหมยมาอย่างไรเนาะโอ้ยหวัดดีหวัดดีโอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มาเบิ่งลูกสาวลาบ่
โตวนไว้ดูๆนี่แหละค่ะนี่ค่ะดอกไม้พันธภาสมสุขค่ะเป็นสาวหมอลำค่ะแต่ว่ายังเป็นประเภทที่ว่ามักคุ้ยค่ะพี่น้อง
โอ้เป็นประเภท
เอา แม่นบ่ล่ะคู่วัวเห็นหยังเนี่ย
แค่คือจะบอกไว้คนละไร่ครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เขาตั้งชื่ออะไรครับผมครับ
ซื้อพุ่นสับ
พูนซับตัวเมื่อกี้นี่คือคูณซับสูงอีกอยู่ แต่ว่าสูงนี่บ่มั่นใจวะวุดว่าแต่ว่าความใหญ่นี่ใหญ่เถอะ เพราะว่าหลังมันเสียครับผมท่านผู้หมวดแนะนำตัวให้พี่น้องเฮาได้ฮู้จักนะครับผม
ผมศราวุฒิ วิลาวัลย์เจ้าของฟาร์ม โควเจริญฟาร์มควายงามหนองกุงน้อย บ้านหนองกุงน้อยตำบลบ้านค้อ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
อ๋ออยู่นี่นี่ขึ้นบ้านหนองกุงน้อยบ่ครับ
บ้านหนองกุงน้อย
บ้านหนองกุงน้อยตำบลค้อ
ตำบลบ้านค้อ
ตำบลบ้านค้ออำเภอ
เมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับผมพี่น้องครับ
เลขโทรศัพท์ 080
080
340
340
7909
7909นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของท่านผู้หมวดเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมบอกไว้ไงสักกันเฮาเอิ่นซื้อท่านผู้หมวดซื้อเล่นนี่ซื้อหยังเนาะครับ
ซื้อวุฒิคือกันกับคู่ล่ะ
ว้าจะมาเอาคนคือวุฒิกันว่าผู้ใดซื้อวุฒินี่โก้แน่ทุกคนอยู่เด้ นะครับพี่น้องตั้งแต่ไปล้อมอ้อมประเทศไทยมานี่บ่เห็นคนซื้อวุฒิขี้ไล่จักเทียอยู่มีแต่ผู้ไข่แน่แต่คนซื้อวุฒินี่ท่านครับบาดที่นี่นะครับผมท่านเป็นจังไดเนาะจังคอยบอกสู่คู่วุฒิฟังนะครับผมท่านครับว่าเป็นจังไดคือจังไดมาเลี้ยงควายนี่ครับผม
อ๋อ เลี้ยงควายแต่ก่อนก็เคยเลี้ยงอยู่แต่เป็นเด็กน้อย ว่าที่นี่มา ก็ไปเรียนหนังสือก็เลยบ่ได้เรียนบ่ได้เลี้ยง กับบาเนี่ยกลับมาเฮ็ดธุรกิจมัน
ครับ
ธุรกิจมันคู่มื้อเนี่ยก็ดีอยู่ครับแต่ว่าก็อยากลองธุรกิจใหม่อีกเบิ่งแล้วก็เซ็ตเบิ่งตามเน็ตตามเฟซตามไลน์เบิ่งต่างๆแล้ว มาเบิ่งแล้ว ว่าธุรกิจควายล่ะสิช่วงนี้สดใสอีหลี
ครับผม
สดใสกว่าหมู่ทางด้านเกษตรนะ
ครับผม
ทางด้านเกษตรบ่มันเกี่ยวกับด้านพวกออนไลน์อะไรอย่างต่างๆบ่เกี่ยวเกี่ยวกับเกษตรนี่เกษตรสัตว์ เกษตรสัตว์บ่มันเกษตรพืชนี่ก็มองมาแล้วมัน มันควายเนี่ยล่ะดีกว่าหมู่ก็เลยมาหัดเลี้ยงควาย เลี้ยงควายงามสายพันธุ์ใหม่เนี่ยล่ะ
บอกซื่อๆว่าก็คือท่านกาตอนนี้เฮา early ออกมาแล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม
early ออกมาแล้วเป็นเกษตรเต็มขั้นพี่น้องครับ
เต็มคันเต็มคัน
ถือว่าเป็นตอนได้รับเป็นข้าราชการนะครับผมของประเทศก็ได้รับใส่หน้าที่เฮาเนาะอ้ายเนาะท่านเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมบัดที่นี่ก็เฮ็ด
เป็นชุดเฉพาะกิจประเทศ
ก็เฮาก็เฮ็ดสมบทสมบาทเนาะ
สมบัติแล้ว
บาทตอนนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดบทบาทนะครับผมเป็นเกษตรกรเต็มตัว
ครับผม
นะครับผมกับพิจารณาเบิ่งแล้วว่าหลากหลายสาขาอาชีพเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่เฮาสามารถซื้อคันใดขายกันได้นะครับผมบ่ว่าสิเป็นอาชีพใด
ครับ
หรือว่ากิจการใดหรือว่าเขาเอิ้นว่าอันนั้น ธุรกิจเนาะครับเนาะว่าเฮ็ดแบบใด
ครับผมครับผม
บาดนี้ปรากฏว่า มาเฮ็ดควายนี่แหละว่าคือกว่าหมู่แล้ว แม่นบ่ครับท่านว่า
ครับ คือกว่าหมู่ด้านเกษตรสัตว์เด้เกษตรสัตว์บ่แม่นเกษตรพืชเกษตรสัตว์
ครับผม เกษตรสัตว์เนาะ
ครับผม
นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับสัตว์นี่ก็น่าจะเป็นควายละชั่วโมงนี้
ควายละอันดับหนึ่งมาเดือนช่วงนี้
ครับผมบาดที่นี่ท่านก็เลยตัดสินใจตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ได้ดนปานใดล่ะครับผม
ได้ 5 เดือนกว่าเลยครับครู
ได้5 เดือนกว่า
ครับ
อุ
5 เดือนก้ว่า
ยเนาะ
เรื่องซึ่ง ก็บ่ได้ ศึกษามันมาโดนแล้วล่ะเรื่องควาย
ครับผม
ก็มาเบิ่งใน หมู่ ส่วน ผู้กองเป้ส่วน ผู้กองเป้
โอ้ยท่านผู้กองเป้อยู่ทางอันนั้น
อยู่ควายงามเมืองสวง
ควายงามเมืองสวง
ควายงามเมืองสวงผู้กองเป้เพิ่นกับอีนี่กับคุณทรัพย์เนี่ย
ครับ
กับได้มาจากเพิ่น
ได้มาจากเพิ่น
เพิ่นส่วนไปกินเราปัดตัวขายกล้วย
ก็เลยเห็นเพิ่นงามก็เลยย่อมให้เพิ่นตัวซะว่าติ
เออ เออเอาเพิ่นว่าเอากล้วยไปเลี้ยงซอยเฮาเนี่ยเฮา20 ตัวเลี้ยงผู้เดียวบ่ไหวแล้วเว้ยว่าซั่น
เพิ่นว่า
ครับ
บัดที่นี่ก็เลยได้เอาแม่พูนทรัพย์มา
เอาแม่พูนทรัพย์มา
แม่พูนทรัพย์เพิ่นเป็นควายลูกผู้ใดครับผมนี่
ลูกบักกึ่งมุกดาหาร
เป็นลูกของกึ่งมุก
แม่สายเพชรอุดร แม่น้อง แม่ปุ้ย แต่สายเพชรอุดร
แม่ปุ้ยเห็นบ่ครับ
แม่ปุ้ย
โอ
อยู่ใน้ ฟาร์ม ควายงามน้องไอ้นั่นล่ะไอ้
เมืองสวง
เมืองสวงควายงามเมืองสวงของผู้กองเป้
แม่อ๋อบอกง่ายๆว่าแม่พูดพูนทรัพย์หรือว่าคูณทรัพย์ครับ
พูนทรัพย์พูนทรัพย์
พูนทรัพย์เนาะพูนทรัพย์นี่เป็นลูกของกึ่งมุกดาหารนะครับผมปัจที่นี่เพิ่นกะเป็นควายงามนะครับผมได้มาจากเขาได้มาจาก
แม่น
ผู้กองเป้
ผู้กองเป้
อยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
นะครับผมบัดที่นี่ตอนนี้นี่เพิ่นแม่พูนทรัพย์นี่เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วครับ
2 ปี 5 เดือนคูด
2 ปีกับ5 เดือน
ครับ
บัดที่นี่ตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูง144 145 44บวกนี่แหละพูด
144 บวก
ครับ
ประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
นะครับผมตอนนี้สถานะเพิ่นกระท้องกับ
เบิ่มพันล้านแยกเพศ
เบิ่มพันล้านแยกเพศนะครับพี่น้องแต่ว่าครับช่วงนี้ก็มีแต่เบิ่มพันล้านแหละครับที่เขาเฮ็ดแยกเพศเนาะ
ครับ
แต่ว่าสิออกมาแบบใดตัวนั้นกับท่านทนายเยี่ยมเพิ่นก็ให้ประมาณ 70%
75% เพิ่นว่า
75% นะครับผมอาจจะเป็นตัวแม่
ครับ
100% หรือว่าอาจจะเป็นตัวเถิกแต่ตัวนี้การแยกเพศตัวนี้เฮากับบ่ทันได้การันตีว่า
ครับ ครับ
ได้แท้บ่ได้แท้
ครับผม
นะครับผมก็อยู่ในช่วงการทดลองอยู่แม่นบ่ฮู้บ่ฮู้เนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับผมบัดหาพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากได้ก็จะค่อยติดต่อท่านทนายเยี่ยมเองเลย
ครับผม
นะครับผมเรื่องการของขอพันธุ์แยกเพศนะครับพี่น้อง
ครับ
บาทที่นี่นะครับผม แม่พูนทรัพย์นี่ เพิ่นเป็นข้วยนี่ เก่าๆเลยแม่นบ่ครับหรือว่าเป็นข้วยมาแต่จังไดเนาะครับนี่แม่เพิ่นแม่
ควาย สายอุดรสายเพชรอุดรนั่นแหละแม่เขาน่ะ
โอ้แม่นี่เป็นสายเพชรอุดรเลย
ครับแม่เขาสายเพชรอุดร
นะครับผมแต่ว่าเปิดแบ่งพี่น้องเฮาบ่ครับนี่ท่านผู้กองคือใหญ่งามคักแต่ฮือ
กับเปิดแบงอยู่กึ่งแบงกึ่งเสียดายนี่ละ
โอ้ยกึ่งแบ่งกึ่งสิได้คันได้แน่ก็สิแบ่งอยู่ติเนาะ นะครับผมอ่อนซ่อนหลายครับพี่น้อง
ก็นอนคิดกันหลายเมื่อยุ่นละ
ครับผม
เอาคุณดอกเหมยมาอย่างไรเนาะโอ้ยหวัดดีหวัดดีโอ้ย
โอ
มาเบิ่ง้ลูกสาวลาบ่
ยพี่น้องเอ้ยบานนี้จังสันตัว
มาเบิ่งลูกสาวลาบ่
มาเบิ่งโตวนไว้ดูๆนี่ล่ะค่ะ พอดีมื้อนี้สิได้ไปงานตอนแรกนะคะ
เดี๋ยวอย่าฝ่าโศกันพี่น้องสวัสดีครับผมพี่ดอกเหมยพี่น้องมื้อนี้คู่วดมาพ่อคนดังศรีสะเกษมาพ่อคนดังทางจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่คือจังพี่ดอกเหมยนะครับผมก็บอกง่ายๆว่าหมอลำเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เจ้าของอัลบั้ม
เดี๋ยวให้เอื่อยแนะนำโตนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เยอะนี่ก็ได้ครับผมเดี๋ยววนอยู่ฟังนี่เนาะเดี๋ยวให้จัดระบบระเบียบท่านยังเข้าไปไกลๆก็ได้โอ้ยเห็นผู้สาวก็อยากอยู่ไกลแท้เนาะ <laughs> นะครับผมพี่ครับแนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีค่ะดอกไม้พรรณภาสมสุขค่ะเป็นสาวหมอลำค่ะแต่ว่าแห่งเป็นประเภทที่ว่ามักคุ้ยค่ะพี่น้อง
โอ้เป็นประเภทแบบมากกล้วย
มาค่อย
แม่นค่ะ
ขันแม่นมามือ
งาม
มักคุ้ยงาม
นี้นะครับผมกะบ่แม่นหยังได้พี่น้องขันหาพี่น้องเข้าหาหมอหลอกหมอลำนะครับผมอยากเอาไปงานย่ำเปิดคอกเปิดฟาร์มเนาะนะครับผมติดต่อเอื่อยเราได้เลยเอื่อยเอาเบอร์โทรไว้น้ำแน่ครับผม
085ค่ะ
085
924
924
4822
4822
แม่นค่ะแต่ว่าอันมามื้อนี้นี่คือ
ว่าจังไหนบอกเบอร์เอา
วนไว้หลายเที่ยแล้วค่ะวนแม่พูนทรัพย์นี่วนไว้หลายเที่ยแห้งแบบผ่านไปผ่านมาจังซี่พอดีมื้อนี้ได้ เข้าบ้านมา ปกติหนูสิออกไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่ามื้อนี้ได้กลับเข้าบ้านเพราะว่าอยู่ตำบลเดียวกันนำเนาะค่ะท่านค่ะ
ครับครับครับ
อ๋ออยู่ตำบลเดียวกันแม่นบ่ครับ
อยู่ตำบลเดียวกันแม่นค่ะหนูอยู่บ้านกกเปียนี่อยู่ใกล้ๆกันบัดที่นี่ก็ยามขี่รถผ่านไปผ่านมานี่ก็มาวนเราหลายรอบแล้วเด้แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ใจอ่อนเด้อค่ะ
มาวนหลายรอบแล้ว
แม่น
โอ้มาวนเอาเมพูดซับนี่ว่าสันทออู้อ่อนซ่อนเนาะ
แม่นค่ะวนเอาแม่พูนทรัพย์
แต่ว่ากัน
หลายรอบแล้ว แม่คูณทรัพย์
คุณซับบอกว่าแต่เป็นพูดซับว่าที
แม่นค่ะ
จังสันตัวหูแวเนาะ
หูบ่ดีแต่น้อยเนาะ
โอ้อีกแน่แต่ตัวนี่ยังแต่หน่อยเบาได้ดีเด้อ
ได้ผัวแต่น้อย
เดี๋ยวครับผมบอกง่ายๆว่านะครับผมพี่ก็คือสนใจควายแม่นี่
แม่นค่ะ
คือจังไหนจังมากคือบอกสู่พี่น้องเขาฟังเลยครับ
ความมักโดยส่วนตัวนี่มักควายแม่ที่ แบบว่าสูง140อัพนี่คือว่าถูกใจแล้วจังซี่นะคะแล้วตัวนี้144อัพบัดที่นี่
แม่นบ่ครับ
ด้วยความที่ว่า เวลาที่ถ่ายรูปถ่ายอิหยังจังซี่เมื่อเป็นคนมักถ่ายรูปกับควาย
ครับผม
แล้วก็ถ้าถ่ายรูปกับมันนี่มันออกมาแบบว่า มันออกมางามแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันเหมาะสำหรับการแบบว่าอนุรักษ์เอาไว้ไปประดับคอกประดับบารมีของพร้อม
แม่นบ่
แม่น อันนี้เป็นความมักส่วนตัว
เป็น
นะคะมีความรู้สึกว่าควายสมัยเนี่ยซอยประดับบารมีให้เฮาได้พร้อมเด้
แมนเป็นความมัก แมนบ่เอ่ย
แม่นค่ะ
สุดยอดนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อหมอลำแล้วถ้าบ่ได้ลำใส่คลิปนี่มันบ่แม่นเด้พี่น้องต้องได้ลำใส่คลิปเดี๋ยวครูว่าสิหาหมอแค้นก่อน้
ครับ โอ ย
หาโทรศัพท์เปิดแค้นก่อนพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวคุณขออนุญาตติดมาให้
เอ้ยคู่วุฒิก็ได้เนาะ
เอาค่า
แม่นเอ่ยมันต้องจังซี่
เอาค่าขั้วอยู่บ่เอาเพลงอัลบั้มเพิ่นดังๆเพิ่นขี่ขั้วอยู่นี่
เอาจังได้ก็ได้ให้ตาได้ อันนี้ลำใส่คลิปให้วุฒิมื้อนี้ว่าซั่นแม่นบ่แล้วเด้
ผลงานเพลงตอนนั้นก็ผลงานเพลงค่าควายอยู่กับไทยอยู่ในตำบลบ้านเฮานี่ล่ะค่ะแต่ว่า ก็มักควายมาตั้งแต่พุ่นล่ะมันขี่หลังได้มันเชื่อง
ครับพี่น้องบัดคู่ว่าสิให้หมอลำเพิ่นลำให้ฟังถอดเสียใส่หมอลำคักๆก่อนบานพี่น้องเลย
ลำไหวคู่นะคะ ลำบ่หลายเนาะ
เอาลำบ่ไหลเอาพอหอมปากหอมคอ
โอ้ ละเนาะ เอา แม่นบ่ล่ะคู่วัวสิเฮ็ดหยังนี่
แค้นคือจะเป่าไปคนละไล่หมอลำกับเราคนละทางจังไดเดี๋ยวหมอแค้นสอบไม่กันพี่น้องโอ้ยเว้ย
หมอแค้นเป่าไปไล่หนึ่งหมอลำ
คือแสดงทางสัน
ไปไล่หนึ่งติแม่นค่ะสุดแสนสร้างสรรค์
แค่มัน บ่ถึงเก้านิ้วเนี่ย
ละ ล่ำให้พ่อปู่ฟังก่อนพี่น้องถ้าจะพ่อปู่สิเอาควายมาหมัน มากหลายตัวนี่ โอ้ ละน้อ เอาละว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมแปลว่าความนอบน้อมในแห่งกาตุจงมี ภะคะวะโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหัตโตนั้นผู้ไกลจากกงกรรม แห่งอรสังกรรมตากักเสแล้วโดยดำดาบแก้วกาวคืออรหันต์กันกรรมขยันผ่านเสียซึ่งมันทั้งหาคือเกิดแก่เจ็บตาย แล้วสมาสัมพุทธสานี่คือพระพุทธพระภาคเจ้าผู้ปตสรุได้พร้อมแห่งตนเอง จำไว้แน่นักเลงหมอลำกา
โอ้ยคักไรเด้พี่น้องเอ้ย
หลายเลยครับ เต้ยเต้ยบ่เนี่ย เต้ยแน่นอน
เต้ยจักหน่อยก็ได้ตัวพี่น้อง
เต้ยจักหน่อยนะ
มื้อนี้มาเข้าท่าแห้งไปพี่
เครียดได้ไหมเต้ยเขาเครียดได้ไหมได้ไหมล่ะเนาะ นั่น นี่แหละผมมัก
โอ้กูวนกับฟ้อนเป็นตัวนี้
โอ้ย
โอ้ยจบนาฏศิลป์ตัวนี้
ฟ้อนบ่เป็นกระต่ายก่อนแล้วคุณวน
แล้วคนเป็นกระต่าย
ว่าธรรมดา เอาฮะนี่เว้าสำนีสาวนางออกเที่ยวป่าเดียวเดียวก็ใหญ่ ก็ใหญ่ไกลบ้านผ่านดูเกิดหัวสู่ละนางเที่ยวสัญจรเกิดหัวสู่ละนางเที่ยวสัญจรนางอ่อนซ้อนหัวใจ หัวใจละไปฝันหาสู่นางไปดูเด้อละแม่นหลายบ้าน หลายบ้านสถานท่องที่โอละเนอผู้บ่าวเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยเอิงเอิงเอิงเอ้ยเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเด้อเอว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 นั่น ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อหอมปากหอมคอเอาเว้ากันเป็นกันค่ะบัดนี้
กันเป็นกันมา
เว้ากันเป็นกันเนาะพ่อปู่เนาะจังไดลูกไปก็ล่ำให้ฟังแล้วก็ให้ลูกไปซะเนาะลูกคุยตัวนี้เนาะ
สิมันอยู่สิมันอยู่เดี๋ยวคุยกับแม่ก่อนคุย
อยู่ในเรื่อง
คุยกับยาก่อน
ค่ะ
ให้คุยกับยาก่อน
เนาะ แม่ยาก็ได้ฟังล่ำน้ำกันแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิเว้ากันเป็นกันคุณซับมา
คักๆเบิ่งบาด
มาลูกมา โอ้ยข้อแม่พี่น้อง
สะอ่อนเนาะเอ่ยเนาะ
สะออนเอื้อย แผ่คุ้ยข้อใหญ่ตัว
เป็นหยังคือว่าเปรียบแผ่ข้วยข้อใหญ่ บัดข้วยคือแผ่ข้อใหญ่บัดแนวหนึงคือจังบ่หาอยากคือพองอยากหาแต่แนวใหญ่แท้มันหมายความว่าจังได๋ จังซั่นตัว หมอลำลำบ่ทันได้สวยอยู่มันจะเจ้าไว้จังได๋
เกี่ยวว่าแต่ข้อใหญ่เนี่ยมันละเป็นแบบว่ามัน แต่ว่าใจหนึ่งก็มักแห้งแต่ว่าก็เป็นแผลนะแผลทางแผลหัก
แม่นบ่ครับผม
แผลหักค่อยๆใหญ่
เอาจังซี่ถ้าเว้าถือกันเป็นกันก็เอาให้เพิ่นซะให้มันแล้วไป
โอ้ยเดี๋ยว
มื้อนี้ก็จะได้ส่งมอบไปเลย
ง่า
อันเบิ่งซะก่อนอันคิวอันเบิ่งลูกชายก่อน
สิเบิ่งหยังอีก
ลูกชายลูกชาย
เบิ่ง
โอ
ลูกชายมันมาตามหม้อขอก่อน
แล้วสิเบิ่งคิวลูก้ชายแล้วก่อนแล้วว่ะ
ลูกชายมาตามหม้อขอก่อน
ต้องถาม ให้ลูกมาก่อนมาตัดสินใจซอยกัน
ตัดสินใจบ่เพิ่นสิมาเพิ่นมักดอกเหมยอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นสิ ตื่นเต้นโพดนะต้องมาคุยกันสักก่อนจักหน่อยจังค่อยรับปากจักรับคำ
แม่นบ่จังสันบ่มาพี่เหมยมาอยู่ฟังพี่
ลูกชายเราอายุหน่อยกว่าดิ
บอกง่ายๆ
อยู่หน่อยน้อย23 ปี
บ่น้อยดอกพี่
22 ปี
ตั้งแต่หน้าตาอันนั้นหมอลำดอกเหมยนี่เพิ่นก็สดใสกว่าครูวุฒิอยู่พี่น้อง <laughs> จนเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอิ้นครูวุฒิว่าอ้ายเพิ่นสอกันไปสอกันมาเราเป็นพี่พูดทางเฒ่าก่อนอายุซื่อๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ <laughs> คันแม่นถอดหมวกออกนี่หัวนี่ขาวจานผ่านเบิดเด้
บ่แม่นต่อแต่น้อยซื้อคู่วุฒินั่นดื้อไปเล่นกับต่อที่
บ่ ไปอบรมน้ำอันนั้นผอ.นี่จะเขาหลงผู้ใดว่าผู้ใดเป็นผอ.ผู้ใดเป็นครูหน่อย <laughs> เอานะ
ไปยกมือไหว้
เขายกมือไหวอันนั้นครู่น้อยก็ผอ.ผู้ใดเดียวนี่นะครับพี่น้องเอาจังสี่มือนี่เป็นมือนิมิตหมายอันดีนะครับพี่น้องครับเป็นมือสีมือมงคลเนาะใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
นะครับผมครูวุฒิกาได้มีโอกาสนะครับผมมาถ่ายคลิปหรือว่ามาถ่ายถ้ำควายงามอีกคอกหนึ่งนะครับผมก็คือซื้อ
โคเจริญฟาร์ม
โคเจริญฟาร์มนะครับพี่น้อง
ควายงามหนองกุงน้อย
ครับผมควายงามอยู่หนองกุงหน่อยนะครับผมของท่านผู้หมวดนะครับพี่น้องบาทที่นี่นะครับผมมาพอหมอลำดอกเหมยพอดีเอื้อยดอกเหมยแล้วก็แวะมาเบิงควายพอดีครับพี่น้องก็เลยได้
มาพ้อกันมุดน้ำมาพ้อกัน
มุดน้ำมาพอกันดวงมันสมพงกันเอื้อยจังได้พ่อได้เห็น
แม่นค่ะดวงสมพงษ์ก็จังได้พอได้เห็น
แมนครับพี่น้องครับจังได้กับครูฝากไว้อีกผู้หนึงหาพี่หาน้องเฮาอยากเอาไปเปิดคอกเปิดหยังเนาะเอื้อยเนาะนะครับผมอยากเอาขึ้นบ้านไม่เสาลงหลุมก็แล้วแต่พี่น้องมีบุญมีคุณสามารถติดต่อเอื้อยดอกเหมยได้นะครับผม Facebook เฮาอีหยังนะเอื้อย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ดอกไม้สาวหมอลำซิ่งค่ะสดิ่งมุ้ยผู้ใดทอค่ะพี่น้อง
โอ้ดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งสดิ่งบ่มีผู้ใดทอบ้ามาชื่อนี่ได้บาด <laughs> จังสี่กะว่าซอยว่าที่ใหญ่
ก็ว่าซอย
จังสี่กะว่าซอยพี่น้องคันบอกว่าติดมาจากสองคูดคนเมืองศรีเปอร์เซ็นต์ลดเปอร์เซ็นต์ให้อีกนี่ใหญ่เนาะ
แม่นค่ะลดเปอร์เซ็นต์ให้อีก
ลดเปอร์เซ็นต์ให้อีกพี่น้องจะคอยมาลบโปรข่าวนะครับผมขอบคุณพี่ดอกเหมยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ จังได้ก็ให้ได้เด้อค่ะพ่อปู่
จ้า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 
แม่ย่าจังได้ก็ให้ได้เด้อค่ะ
อ้าวบัดนี้
ครับครับครับ
เขาก็สิล่ำต่อเขาคือกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ มาบัดมีอีกตัวใดครับท่านใดเอามาโซ่พี่น้องพี่น้องครับพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เขาตั้งชื่อว่าอย่างไรครับท่านครับ
โซ่เอา ซื้อพุ่นสับ
พูนซับตัวเมื่อกี้นี่คือคูนซับ
พุ่นสับตัวนี้พุ่นสับ
อ๋อตัวนั้นข้อคุ้ยตัวนี้พ่อพ่านนะครับพี่น้องพูดกับฟังผิดหูแว
มี
ป่าที่นี่ตัวนี้นี่เป็นคูนซับคูนซับนี่เพิ่นเป็นลูกของไผ่ครับ
ลูก เก้าเจริญ
เป็นลูกของเก่าเจริญเพิ่นอายุจักเดือนครับผม
อายุ ปีหนึ่งกับ1 เดือน
1 ปีกับอีก1 เดือนแสดงว่าควายตัวนี้13 เดือน
ครับ
ประวัติชัดเจนแม่นบ่ครับมีใบมีหลอดเอกสารครบ
ชัดเจนมีใบมีหลอดพร้อมมีใบ
ควายตัวนี้มาจากไสครับผมท่าน
เอามาตาอำเภอ อำเภอชุมแพ
อามาแต่อำเภอชุมแพ
ครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
สูง155แม่เพิ่น
แม่เพิ่นสูง 155
เขาให้เพิ่น ผู้เฒ่าเป็นคนเลี้ยง
คนเดียวท่านผู้หมวดครับอันนั้นแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดก็ครับ
แม่ดัง สูง155อยู่
แม่เพิ่นนี่สูง 155แม่ของเจ้าคูณทรัพย์แม่นบ่ครับ
ครับ แม่นแม่น
อุ้ย สูง155รูปแม่เพิ่นมีบ่ครับตอนนี้
รูปบ่มีแต่ว่าไปเบิ่งอยู่ใน ฟาร์มเรายังอยู่
ฟาร์มใดครับนี่
ฟาร์มอยู่ น้อง ฟาร์ม อยู่ในชุมแพกับ เดี๋ยว
จำชื่อแล้วบ่ได้
น้องแม่
น้องเม่
ของน้องแม่
ครับผม
ชุมแพ
เฮาซื้อมาอยู่ว่าเฮาจักโดนปานใดล่ะครับนี่
มาได้3 เดือนล่ะ
มาอยู่ได้3 เดือนแล้ว
ครับ3 เดือน ซื้อมาก เมษา
ซื้อมาวังเดือนเมษาวาตี อู้แต่ว่าเนื้อต้นโตเพิ่นดีเนาะ งามพี่น้องครับควายตัวนี้งาม สูงหลายปานใดล่ะครับนี่
132
132บวกลบ
ครับ132
ตัวนี้ก็มีเปิดใบในใจอยู่เนาะครับเนาะ
มีในใจอยู่
มีในใจปัญหาพี่น้องเฮามักก็จังค่อยกิ่งกลางเขามา
จังกิ่งกลางมา
ครับผมเพราะว่าตามที่คูดเบิงลักษณะควายตัวนี้แล้วนะครับพี่น้องเป็นควายที่งามเนื้อต้นโตเพิ่นหนาดีไหม นะครับผมแต่ว่าขันแม่นเห็นแม่กลางสิคักเนาะแต่ว่าเฮามี
ครับ
เพิ่นได้ถ่ายคลิปจักเทื่อบ่ครับ
แม่บ่
แม่นครับ
ได้ถ่ายตอน
แต่ว่าเฮาเห็นมาชัดเจนแล้วเนาะ
เห็นชัดเจน
นะครับผมพี่น้องครับการซื้อควายก็คือว่าสิถามให้พี่ให้น้องนะครับผมขันแม่นเฮาเห็นแม่เพิ่นนำนี่มันก็ตัดสินใจง่ายเนาะครับท่านเนาะนะครับผมมันก็สิตัดสินใจง่ายในการซื้อการขายนะครับผมพี่น้องครับป่าที่นี่นะครับผมครูวุฒิฝากไว้น้ำอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่ประจำอยู่คอกนี่นะครับผมก็บอกไว้ง่ายท่านผู้หมวดเพิ่นซื้อควายเข้ามาแต่ละโตก็เป็นราคาที่ยังประทับใจอยู่ครับเป็นตาฟังนะครับพี่น้องหากพี่น้องเฮาสนใจก็จ้องค่อยมาลิงกิ่งกลางนะครับพี่น้องครับครูวุฒิกับอารมณ์ค้างนะครับผมพี่น้องข้าตะมวนน้ำมอล่ำอยู่เดี๋ยวครูให้เบิ่งอีกตัวต่อไปเดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาเพิ่นก็ได้ครับผมเดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาก่อนก็ได้ครับ พี่น้องให้เบิ่งหน้าเขาเพิ่นนะครับผม งามครับพี่น้องควายตัวนี้ สุดยอดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับพี่น้องครับ หน้าเขากว้างดีเนาะครับเนาะ ตัวนี้ซื้อจากไหนครับผมท่านผู้หมวดครับ
ตอนนี้ พารวย
พารวยพารวยนี่เป็นลูกของ
เป็นลูกของเจ้าสั้น
เป็นลูกของเจ้าสั้น
ครับ
จักเดือนแหละครับควายตัวนี้
ตัวนี้ ปี8 เดือน
1 ปีกับ 8 เดือนความสูงหลายปานใดครับผม
ครับ 142 142
ประมาณ142เนาะครับเนาะ
142
พี่น้องเลือกหลายควายกับบ่เป็นตะยู เบิ่งคู่อยากตบเลือกให้มันใหญ่แห้งหลาย นี่คันตบเลือกแล้วบ่ได้เหยียบมันบ่คัก มันใหญ่แห้งหลาย พี่น้องออนซ่อนนะครับผมเบิ่งควายเพิ่นหมุนปลาเบิ่งควายคักๆละมื้อนี้พี่น้องออนซ่อน ท้ายก็สูงท้ายนี่ว่ามันสิ150หรอวะนี่วุดว่านี่
ประมาณนั้นแหละ
เนาะเพราะว่าท้ายเพิ่นสูงแห้งควายตัวนี้ได้10ประมาณ10จักเดือนควร18 เดือนบ่
18 เดือน
ครับผมประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ อุ้ย ตัวนี้แบ่งไว้บ่ครับนี่
ก็เปิดอยู่คือกันนั่นล่ะ
ก็เปิดไว้คือกันล่ะเนาะ
เปิด
บอกซื่อๆถออันนั้นควายได้คอกเฮา
พ่อมันบ่สู้พ่อมันบ่สู้ควายบ่สู้
แม่นอยู่ดอกคันแม่นหาพี่น้องว่าไปถามว่าบ่ทันว่าบ่ทันว่าปะว่ามันมักป่วยมักเป็นเนาะนะครับผมแต่ว่าคันถ้าบอกว่า มีราคาในใจอยู่แบบมันผัดแข็งแรงเท่าใดว่าท่านว่า แต่ว่าบัดยังเขามาซื้อเอาอีหลีบัดสิได้คืดนำได้ล่ะเนาะ
โอ้หายากเด้
เว้ยหายากนะครับผมไอ้พี่น้อง
พ่อใหญ่ทวินนี่หายากอีหลี
ตัวนี้เขาได้มาจากไสเนาะครับผม
มาจากนี่ละบ้านใกล้ๆสุกแต่บ้านหนองเสื่องซุยนี่
โอ้
พ่อใหญ่ทวินนี่
แม่นบ่ครับ
แม่มันก็สายเพชรอุดร
เดี๋ยวครูสิจูงอ้อมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหางมัน ตัวนั้นพี่น้องเบิ่งหางเอาด้วยนั่นตัวนั้นนั่นไหมให้ครูอ่อนทายให้เบิ่งเอาแต่ว่าหน้าเขามันดีเด้นี่พี่น้องเบิ่งควายแม่นี่เด้อ หน้าเขาตัวนี้มันดีเนาะท่านเนาะ
ครับ
นะครับผมหน้าเขาตาแต้มแก้มจ้ำดีถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยแต่ว่าที่สำคัญก็คือเพิ่นใหญ่นะครับพี่น้อง แล้วก็
ควายยังหน่อยอายุยังหน่อยอยู่
มานี่เบิ่งลูกมา
เดือกจ่ออีกแล้ว
เลือกจ่อ
เดี๋ยวจัดการเดือกก่อน
เอาตบเลือกแข้ง
ตบ บ่ตาย
บ่แม่นวันพระดอกเฮา
ตบบ่ถึก
ตบบ่ถือเอาให้เบิ่งท้ายพี่น้องเบิ่งท้าย
หางกับปัดอย่างเดียว ปัดเดือกปัดเดือก
นะครับผมหางยาวหางลามดีฝากไว้นะพี่น้องกันแม่นพี่น้องเข้ามากับจังค่อยกับมาลิงกิงกลางมาเบิ่งนะครับเนาะนะครับผมพี่น้องทายให้เบิ่งกับบ่คักดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันแดดมันฮ้อน นะครับผมคูดกับหามุมบ่องสีไทยพี่น้องเข้าเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นลูกของ
บิ๊กอุทัย
เป็นลูกของบิ๊กอุทัยเพิ่นอายุหลายปานใดครับนี่
อายุ12ปีหนึ่งกับ2 เดือน
กับ12 เดือนพอดีแหละเนาะ
12 เดือน
ครับผมตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดครับผมท่าน
เพิ่น129
129
ครับ
วุฒิว่าคูบหลังกวางควายตัวนี้สิใหญ่แห้ง พี่น้องควายตัวนี้สิสูงอีกอยู่ แต่ว่าสูงนี่บ่มั่นใจว่ะวุฒิว่าแต่ว่าความใหญ่นี่ใหญ่แท้
ครับ
เพราะว่าหลังมันกว้าง
หลังกว้าง
แม่มันสูงปานใดครับผม
แม่เพิ่นสูง144
แม่เพิ่นนี่สูง144
ครับ
เบิ่งเงาหางอ่อนซ่อนเนาะ อ่ะมานี่เบิ่งบุตรจับ พี่น้องเบิ่งโอ้ตัวนี้มัน
ซูนดาก
ซูนดากบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องครูวุฒิจับให้เบิ่งควายเพิ่นบ่ได้เลี้ยงแบบจับพี่น้องครับเพิ่นเลี้ยง
ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติ นี่พี่น้องครับเป็นลูกของบิ๊กอุทัยเนาะครับเนาะ นะครับผมพี่น้องครับนี่เป็นขวัญ
แม่มณี
แม่มณีตัวนี้เป็นขวัญเท่านางจ่าพี่น้องนี่พี่น้องควรซุ่มให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บอกกับพี่น้องเฮาจักหน่อยนะครับผมถ้าแม่นเป็นกระบาลหัวแตกนี่มันสิอยู่ตรงกลางหน้าผากแล้วมันก็สิวนกว้างๆนะครับพี่น้องวนกว้างๆแต่ว่าตัวนี้นี่เขาบอกว่า ได้ยินผมครูเคยจำมาว่าเทื่อหนึ่งเทศอาคมเพิ่นบอกให้ฟังว่าเป็นเท้านางจ่า มันสิเป็นกลมๆแล้วก็เป็นตุนๆขึ้นนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งใหม่ นี่พี่น้องครับนี่ มันบ่แม่นกระบาลหัวแตกนะครับพี่น้องครับนี่เป็นเท้านางจ่ามันสิคูนจุดกูดขึ้นมานะครับพี่น้องครับนี่มองนี้ ประมาณนี้แต่ว่าคันมันเป็น หมุนติวๆคือดวงพระอาทิตย์จังซี่พี่น้องนี่เป็นกระบาลหัวแตกแต่ตัวนี้บ่แม่นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าครูวุฒิก็บ่ฮู้นะครับผมคันแม่นมันผิดมันถูกแนวใดก็ให้พี่น้องเฮา มาแสดงความคิดเห็นนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์ครูวุฒิแน่นะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังเพื่อเป็น วิทยาทานนะครับผมเพื่อการศึกษาพี่น้องเฮาผู้ที่เพิ่นกำลังสนใจหรือว่าอยากเข้ามาเลี้ยงควายเพิ่นสิได้ฮู้นะครับพี่น้องครับในการวิธีการเบิ่งขวัญนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวเถิกเนาะ ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าจังไดครับ
บักนี่ชื่อ นำโชคเจริญทรัพย์
นำโชคเจริญทรัพย์บู๊เขาหางไหม งามครับควายตัวนี้อันนั้นเพิ่นอายุหลายปานใดล่ะครับนี่
อายุปีหนึ่งพอดีนะครับ
ได้ปีหนึ่งพอดี
ครับ
12 เดือน เพิ่นเป็นลูกของเก่าเจริญแม่นบ่ครับ
ลูกเก่าเจริญ ก็เลยเอานำโชคเจริญทรัพย์เพราะว่า มาเมื่อแรก ก็ถือลอตเตอรี่
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
เพิ่นเอาทรัพย์มาให้พอดี
ก็เลยเอิ้นว่าโชคเจริญท
ก็เลยนำโชคแต่ว่าเจริญทรัพย์น่ะคือพอเพิ่นเก่าเจริญ
ครับผมก็เลยเอามาต่อกัน
ครับ
โอ้ย เหลือกพี่น้องเอ้ยตัวนี้นี่เพิ่นได้จักเดือน12 เดือน
12 เดือน
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่เพิ่นสูง155ผู้ใดพูด
เห็นแม่เพิ่นบ่ครับ
เห็นอยู่ ฟาร์มของพ่อใหญ่ปุห้อยปุอยู่บ้านหนองปอตำบลเดียวกันนี่แหละครับ
ครับผม
ฟาร์มเงินล้านเพิ่น ไอ้ แม่เพิ่น ลูกแก้วฟ้า
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกครับผมแม่เพิ่นนี่เป็นลูกของแก้วฟ้า
ลูกของแก้วฟ้า
ใครอยากเห็นแม่ก็คือนำไปเบิ่งได้อยู่คอก
นี่ครับอีก8 กิโลนี่
ออกไปนี่แค่8 กิโล
ครับ ห้อยปู ห้อยปูเงินล้าน
ตัวนี้เขาเปิดแบงไว้อยู่แม่นบ่ครับ
ก็เปิดคือกัน
นี่พี่น้องผู้ใดกำลังหาควายผูหน่อยมันเบิ่งตัวนี้
ผูน้อย
ตันจุลูดีครับ
ครับ
ปาดพี่น้อง เปิดไว้หลายบ่ครับนี่
ก็บ่หลายดอก บ่หลายดอกราคาคุยกันได้อยู่เพราะเป็นหยัง
โอ้ยท่านมาเบิ่งเดี๋ยวเอานี่ให้วุฒิเสียพี่น้องมาเบิ่งถ่าย พี่น้องมาเอาเลยครับควายตัวนี้ คู่วุฒิมักถ่ายมันเลยอะ มักถ่ายมันเอาเลยอะ พี่น้องเห็นถ่ายบ่ เศร้าเงานะครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเลย นะครับผม นี่ผู้ใดว่าถ่ายบ่งามมาเบิ่งเลยควายตัวนี้นะครับผมคู่ให้เตะสองเทียเด้อผู้ใดว่าควายตัวนี้มาเบิ่งแล้วถ่ายอันบ่งาม <laughs> นะครับผมพี่น้องมันงาม เบิ่งถ่ายตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็นควายที่คันว่าปีหนึ่งนี่ถือว่าใหญ่ได้ครับนี่
อ๋อครับปีหนึ่ง
ถือว่าได้อยู่
มีใบมีหยังพออ๋อเราสมโต
เราสมโต
เราสมโต
สมโตเก่าเจริญบ่ครับ
โอ้มีใบมีใบลืมไปมีใบอยู่
ตัวนี้มีใบ
มีใบมีใบ
ผสมหลอด
ผสมหลอดผสมหลอด
พอผสมโตไว้เดี๋ยวมันอยู่บิ๊กไอ
บ่ได้มันอยู่คนละทีบกัน
มันอยู่คนละที่
มันอยู่คนละทีบลืมไปลืมไป
พี่น้องถ่ายม่นมึงกึ่งขันพี่น้องเข้ามาก็จะค่อยเขามาบึง นะครับผม
บอกราคาได้อยู่บ่
บอกได้อยู่ตัวนี้
บอกได้อยู่บ่
บอกเลย
ประมาณ100,000นั่นละ
เปิดไป100,000ปิดเลยเขาสิปิดเลยว่าตะลงคลิปแล้วปั๊บพี่น้องจริงกลางกับมาปิดเลยควาย100,000พี่น้องเป็นตาไปบัดนี้ควาย100,000นี่เว้าก็ดีอยู่แม่นบ่ครับ
นอน เออ
ยังคุยกันอีกดีเยอะหน่อยอยู่บ่
ก็นิดนึงนิดนึงนิดหน่อย
เอานิดหน่อยนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้องอ้าว คันเราเว้าผิดก็เว้าผิดใส่คลิปนี่ล่ะพี่น้องครับ <laughs> นะครับผมวันนี้นะครับผมพูดกับดีอกดีใจนะครับผมมาหาท่านผู้หมวดนะครับพี่น้องครับอยู่ทางจังหวัดขอนแก่นกับประทับใจหลายนะครับพี่น้องคุยกับครูอ่อนอยู่บดคืนตั้งแต่ไปถ่ายคลิปมาพี่น้องครับกับประทับใจนะครับผมบอกว่าจะเป็นการต้อนรับอย่างดีนะครับพี่น้องจนว่าได้เฮ็ดป้ายไว้นิ้วยินดีต้อนรับสองคู่วุฒิคนเมืองศรีถือว่าเป็นช่อง YouTube หน่อยๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็ท่านผู้หมวดก็เฮ็ดให้ครูได้มีกำลังใจนะครับผมสู่ต่อในการเฮ็ดคลิปและก็ในการพัฒนาควายไทยไปน้ำกันนะครับผม เป็นอีกหนึ่งสื่อหรือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะท่านผู้หมวดเนาะ
ครับครับครับ
ให้พี่น้องเฮาได้ติดตามกันนะครับพี่น้องครับเกี่ยวกับเกษตรนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับผมครูวุฒิก็ขอบบุญขอบคุณนะครับผมท่านผู้หมวดและก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามช่องครูวุฒิคนเมืองศรีมาโดยตลอดสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้สิขาย